สวัสดีครับอยู่กับผมช่องแอดมิน แอดจัดมินนะครับ วันนี้เราจะไปบุกบ้านเหมือนเดิมที่เดิมว่าไม่รู้จะอะไร แต่ก่อนที่จะไปดู กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมก็ได้นั่งพักเป็นที่เรียบร้อย ร้อน ไม่ไหวหรอก ผมขออนุญาตปรับเป็นกล้องหน้านะ อะไรครับ ตอนนี้ผมก็ปรับเป็นกล้องหน้าเรียบร้อยแล้ว นี่ไปคนเดียวนะ ไม่มีใครไปด้วย แล้วผมจะออกทางนี้แล้วผมจะไปทางนี้ จะไปดูว่าไอ้ตรงบ้านร้างมีอะไร นี่ไม่มีใครนั่งไปคนเดียว นี่ไปคนเดียวเลย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เจอหมา ไม่ใช่หมา เจอหมา แล้วตอนนี้ผมก็จะมาสู่หลังบ้านแล้ว ผมมาคนเดียวเลยเนี่ย ไม่มีใครมาด้วยเลย นะครับผมไม่กล้าไปคนเดียว ผมก็ต้องรอทีมงานอย่างเดียว ผมจะรอทีมงานนะครับ เพราะผมไปคนเดียวไม่ได้ คือแบบมันรกมาก แล้วผมต้องให้ทีมงานนำตลอดเลย ร้อนก็ร้อน เดี๋ยวผมรออยู่อย่างนี้แล้วกัน ค่อยมา ไม่รู้ว่าจะมีงูเปล่า เพราะมันร้างมากเลยตรงนั้นอะ เขตตรงนั้นมันร้าง แล้วผมก็ไม่สามารถไปได้ ถ้าเกิดผมไปผมก็ต้องไปกับทีมงาน ชีวิตขาดทีมงานไม่ได้ ร้อน เฮ้ยร้อน ผมต้องกลับบ้านไปก่อน ครับ เดี๋ยวผมรอตัดคลิปนี้ ต้องรอทีมงานอย่างเดียว ทีมงานก็ไม่อยากจะมา หมกตัวในบ้าน กลัวโควิดยังไงไม่รู้ ไม่รู้ว่าทีมงานกลัวโควิด เรากำลังไปไหนกัน
พี่พี่ไม่เคยจำของเยี่ยวพี่ไม่เคยจำของพี่เลยพี่จะจำแต่ของเพื่อน ของเพื่อนปุ๊บเปิดปุ๊บเปิดได้เลยอะ
ของพี่ได้ทุกสิ่ง กินได้ทุกอย่าง แย่งเพื่อนทุกสิ่งทุกอย่าง เช่นนั้น
จะอยู่ข้างนอกตรงนี้แล้วเข้าไปดู ไหนอยากรู้ว่าไอ้แตงโมชัยโยโหหิ้วคืออะไร
เอาพี่ไม่กล้าเข้าไปต้องเอาทีมงานเข้าไปด้วย
ก็เดี๋ยวก็เข้าไปด้วยไง ดูดิมันมีจริงไหม
ทีมงานคุณภาพ
ใช่ทีมงานคุณภาพ
น้องจะเก็บนั่นกล้วยเอาอีก
จำคลิปต้นกล้วยได้ปะล่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูกันยัง
คลิปต้นกล้วยไหนวะ
ไม่ไม่ไม่ไปดูคลิปล่าสุดเหรอ
รู้แหละ
เพิ่งลงไปนะ สองนาทีที่แล้วอ่ะ สองนาทีที่แล้ว สองนาทีที่แล้วอ่ะ
โอ้โห ไม่เจ็บไม่ถูก ไม่เจ็บไม่ถูก
เกิน
ไหนดูดิไหนแตงโม อ้าว
เอ้า นี่ครับมีทีมงานตามมาสองคน
เอาเฮ้ยทีมงานมาก่อน
มามาดูสถานที่
เฮ้ยทีมงานมาลงก่อนเลยเหรอเนี่ย
ไหนพี่มีแตงโมอ่ะ เอาไปต่อไหม
ไม่ได้กลัวบ้านหลังเลย
มันมันไม่ใช่แตงโมพี่อะไรมองไม่เห็นเหมือนกัน
เดี๋ยวไปเอาไม่จบกัน
แต่พี่สอนก็เห็นพี่อยากเข้าไปดู
อยากอยากเข้าไป
นี่ขนาดนี้เลยเหรอ
ไหนอะ
เนี่ยพี่สงสัยมากเลยอยากเข้าไปตรวจมากเลยในเอกท็อปเนี่ย
ที่ไหนอะไร
ไม่แต่พี่สอนก็เห็นจริง คือแบบความอยากรู้อยากเห็นแล้ว
ทำไมตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะเป็นไอสนามเด็กเล่นมาไม่เห็นมี
ไหนพี่มี พี่มีตรงไหนพี่มีบอก
นี่ไง
มันต้องโอ
ไม่ใช่ลูกแตงโมดิ
ไหนล่ะ
มันเคยวางตรงนั้นอ่ะ
ตรงนั้นตรงนั้นไหนอะ
จันไหน จันจันไม่รู้นะคืออะไร
แล้วมีเข้าไปไหม
มันเข้าไปละ
เอ่อลองคิดก่อน
เอ้ยจะเข้าไปไหม
ไม่เข้าไปสัมภาษณ์ดิจะเข้าไปไหม
ไม่มีแต่จะเข้าไปไหม
พี่ไม่เข้า
กูไม่เข้า
นั่นพี่เข้านั่นพี่ถือกำลังเข้าไปดู
เออเล่นลูกแก้วนะ
เอาถือกล้องด้วยเอาดิ
เอ้าเดี๋ยวกล้องตกเด้อ
มามามาเราจับไม้ฮะ
ตรงตรง ตรงตรงไปดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูมันหนักว่ะ
เจ็บ
เอา
บอกหนูหนูหนูได้แผลมาแล้วโอ้เจ็บอีกได้แผลอีกแล้ว
กูไว้นะวิดีโอไว้อยู่ กูถ่ายวิดีโอไว้อยู่รอยพวกนั้นน่ะอันนึง
บักเรื่อง
มันอาจจะขู่ขาดนิดหน่อยนึงกล้องอาจจะเทือน
ลงคลิปไปเลยไหม
ลง โอ้โห
นี่อะไรเออ
เฮ้ยเขาจะมาหาว่าไปขโมยส้มโอเขาเปล่า ดูดิกำลังฉ่ำเลยเนี่ย
โต๊ะโอเต็มเลย เฮ้ยเราไปฝั่งนู้นกันเถอะ
ได้แผลแล้ว
น็อต
ถ้าจะไปฝั่งนี้หรือไปฝั่งนู้น
โอเค ไม่ไหนพี่มิวบอกว่าแตงโมชัยโยโหยี่อะไรน่ะ
มันเคยวางอยู่ตรงเนี้ย
คือว่าตรงไหน
ตรงโต๊ะหินอ่อนเนี่ย
เมื่อเมื่อตอนเมื่อตอนกลางวันอะนะ
เมื่อวาน
พี่เห็นไง
เออ จริง เห็นจริง
มันจะหายไปไหนได้ เออเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นก็ได้กลับไปด้านนู้นเลยไป ให้ดี
เออพี่ต้องขอตรวจก่อน
ไปไปฝั่ง
โอ้โหโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอวะ
จริงมันเป็นคนจริงวะ ไอ้น็อตว่าคนจริงๆด้วยครับ
อ่ะ
นะจะเป็นเอาน้อย